สวัสดีครับมาพบกับการ วิเคราะห์นะครับพยากรณ์ดวงการเงินนะครับรายเดือนช่วงระหว่างวันที่ 21 สิงหาคม ถึงวันที่ 18 กันยายน 2563 นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงการเงินของผู้ที่เกิดวันอังคารกลางวันและวันอังคารกลางคืนนะครับมาดูสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารกลางวันกันก่อน เงินสดในมือ เงินสดในมือเนี่ยจะหมดไปกับการลงทุนระยะยาวเพื่อตัวเองนะครับจึงทำให้เงินสดในมือเนี่ยหายไปเยอะนะครับตรงนี้ผมให้เกรด 4 เงินกินเงินใช้ ตรงจุดนี้ถือว่าไม่ค่อยจะมีเพราะว่าหมดเปลืองไปกับการเป็นตัวแทน การเลี้ยงดูปูเสื่อคนที่เรารัก ตรงนี้ผมให้เกรด F เรื่องของเงินหมุนระยะสั้น เงินหมุนระยะสั้นถือว่าไม่ค่อยจะดีจะลำบากเพราะว่าญาติผู้ใหญ่ เนี่ยทำพิษเงินเชื่อจะตึงมือได้ง่ายระวังการถูกขโมยหรือยักยอกทรัพย์ตรงนี้ให้เกรด F เงินหมุนระยะยาวถือว่าจากการทรัพย์จากการลงทุนในระยะยาวได้อย่างยอดเยี่ยมหมุนกระจายความเสี่ยงได้ดีมากตรงนี้ผมให้เกรด B จบไปแล้วสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารกลางวันในเรื่องของการเงิน ต่อไปก็มาดูเรื่องของดวงการเงินของผู้ที่เกิดวันอังคารช่วงเวลากลางคืนกันต่อ มาดูเรื่องแรกกันเลยก็คือเรื่องของเงินสดในมือเงินสดในมือเนี่ยถือว่ามีการโยกย้ายผ่องถ่ายเงินสดเนี่ยเงินสดหมุนเวียนผ่านมือคล่องมากทีเดียวตรงนี้ผมให้เกรด A เลย เงินกินเงินใช้ ใช้ไปกับสิ่งที่จำเป็นจริงๆ เงินรายจ่ายค่าไฟแต่ก็คุณได้ดีตรงนี้ให้เกรด C เงินหมุนระยะสั้นเรื่องของเงินหมุนระยะสั้นเครดิตถูกผ่องถ่ายไปอยู่ในมือของ ลูกๆหรือบริวารและเงินจะรั่วก็เพราะว่าญาติพี่น้องเนี่ยตรงนี้ให้เกรด C เงินหมุนระยะยาว ถือว่ายังจัดการธุรกิจเงินทุนระยะยาวได้เป็นอย่างดีสินเชื่อระยะยาวเนี่ยบริหารได้ดีใช้ในการซื้อใจ ลูกน้องและเติมเต็มมิตรภาพกับหุ้นส่วนการค้าได้ดี ดีต่อใจกับคู่ค้าจริงๆนะครับตรงนี้ถือว่าผมให้เกรด B จบแล้วนะครับสำหรับดวงการเงินนะครับของผู้ที่เกิดวันอังคารกลางวันและวันอังคารกลางคืนนะครับก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ช่อง Horajarn Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ